มากๆแต่สิ่งหนึ่งที่ครูจะมาบอกคุณวันนี้คือสามสิ่งสิ่งแรกก็คือ ความคิดความเชื่อจากข้างในอะค่ะ คุณรู้ไหมว่า สิ่งแรกคือพลังงานข้างในเท่านั้นถ้าวันนี้ คุณทุกคนไม่เปลี่ยนพลังงานข้างในคุณไม่มีวันได้จับเงินล้านนะคะ คุณไม่มีวันได้จับเงินล้านเลยเพราะอะไรอยากรู้ไหม พลังงานข้างในมันเป็นตัวถ่วงค่ะ มันเป็นตัวถ่วงเลยนะคะมันจะถ่วงให้เราอะค่ะมันจะถ่วงเราทุกอย่างฟังดีๆนะ ตอนที่ครูไม่เชื่อครูไม่เชื่อเลยนะ ว่าคนที่จะจับเงินล้านต้องยิ้มหัวเราะขอบคุณต้องเต้นต้องเปลี่ยน energy ต้องกอดต้องบอกรักต้องขอโทษต้องให้อภัยต้องปล่อยวาง โอ้แม่เจ้า สิ่งที่คุณสอนฉันนะใครก็ทำได้ จริงไหมคะยิ้มบอกรักขอบคุณขอโทษให้อภัยหนึ่งสองสามแล้วปล่อยวาง คุณรู้ไหมว่าใช่สิ่งที่เขาสอนนะคะ พลังงานภายในเราปล่อยออกมาอย่างชัดเจนเลยว่า โอ๊ยถ้าทำแบบนี้แล้วได้เงินล้านแม่งก็รวยกันทั้งประเทศทั้งโลกเลยอะสิก็แค่ขอบคุณให้อภัยปล่อยวางเต้นบอกว่า คุณรู้ไหมว่าไม่ง่ายเลย ความเป็นจริงไม่ง่ายเลยมันจึงคัดสรรคนที่เชื่อจากภายในเท่านั้น แรกๆอะค่ะครูไม่เคยเกิดผลลัพธ์กับสิ่งที่ครูศึกษามาเลยเรียน เอ็น แอล พี มาเป็นปีๆไม่เกิดผลลัพธ์อะไรเลย ไม่เกิดผลลัพธ์เลยสิ่งหนึ่งที่เมื่อวานได้คุยกับพี่จุ๊บหน้าเซเว่น ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ค่ะไม่เคยพูดกับใครถ้าพลังงานไม่ใช่พลังงานเดียวกันนะคะเพราะบางเรื่องค่ะเราไม่พูดเพราะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดทุกเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ แต่มีเรื่องนึงอะค่ะที่รับรู้ได้เลยว่าครูกับพี่จุ๊บพลังงานเดียวกันในบางเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ ครูบอกกับพี่จุ๊บว่า ครูดีใจมากที่เห็นทีมงานใช้คำว่าประทับประทาบแล้วเข้าไปประทับประทาบได้จริงจากหัวใจ ครูจะพูดเรื่องประทับประทาบให้คุณฟังนะคะมันคือพลังงานจากข้างในถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนไม่ได้คุณกลับไปยืนที่เดิมคุณไม่ต้องกลับไปยืนที่เดิมค่ะสังเกตตัวเดิมสังเกตเหมือนเดิมสังเกตตัวคุณเองคนเดิมๆว่าคุณยังอยู่ที่เดิมไหม